นะครับส่วนเบนเดวิสก็อย่างที่พี่เจบอก ตามกระแสน่าจะมานัดชิงหรือไม่ก็รอบรอง ถ้าจะเอาแบบสมบูรณ์จริงๆ
คือสโมสรอุทัยต้นสังกัดเขาอะโพสต์เหมือนเมื่อวานอะตอมเขาบอกว่า หายห่วง คือเบนไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่ว่า เท่าที่ทราบในมุมนักบอลอะตอนที่เขาตรวจแล้วรู้ว่าเขาต้องพัก2 ทีเขาร้องไห้เลยนะ คือโอเคในมุมอุทัยอะผมว่าเขาก็มั่นใจว่านักเตะหายทันแต่มันต้องไปดูนะว่า ในแคมป์ทีมชาติอะทีมชาติเขาก็เร่งรักษาเพื่ออยากจะใช้เหมือนกัน มันก็เลยต้องไปดูว่าสุดท้ายอะคนที่จะตอบดีที่สุดคือตัวนักเตะ ถูกป่ะว่ามันไหวเพียงพอที่จะเล่นในเกม ที่หนักขนาดไหนเพราะว่า เราก็เห็นกันอยู่เราภาคอ่ะ
ครับ
โอ้โห คือแต่ละดอกคือมันแบบ
บอลอาเซียนนี่ผมบอกยิ่งกว่าไทยลีก
มัน คือแบบ มันหนักมากอ่ะ
สุภโชคร่างกายเป็นไงครับ เดี๋ยวรอดูนะครับก็ไม่เป็นไรนะ
ก็ ยังไม่ เอาตัวยังไม่ firm 100% หรอกแต่ว่า น้องก็อยากมาช่วยแล้วกัน คือผมก็ตกใจมากเพราะว่าเราเห็นใจเขาคืออยากให้เขาแบบ โฟกัสเรื่องของแบบการรักษาตัวเองเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเล่นเจลีก2ต่อไหมกับซัปโปโรซึ่งสัญญาเหลือหรือจะมีข้อเสนอที่อื่นนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ย ในเมื่อเขาคิดว่าการมาเล่นทีมชาติมันน่าจะช่วยได้ในช่วงเวลาที่อิชิต้องการคนสำคัญก็เป็นเรื่องน่ายินดี มีเช็คก็อุ่นใจอ่ะ
คือต้องยอมรับนะครับเรื่องของหัวจิตหัวใจสำหรับทีมชาติเนี่ยโอ้โหสุภโชคเต็มที่ตลอดนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ